คู่ถัดไปอาเล็กโพสต์แบบนี้หลังโบว์ เมลดาได้ดอกไม้งานแต่งแอร์ อะไรยังไงพระเอกหน้าตี๋ อาเล็ก ธีรเดชนั้นได้โพสต์ภาพของตัวเองและสาวโบว์ เมลดาแฟนสาว จากงานแต่งของแอร์ ภัณฑิลาและไอซ์ รัชสิทธิ์ พร้อมทั้งแคปชั่นเป็นอีโมจินี้จนถูกแฟนๆเนี่ยแซวกันยับเลยว่า หรือจะได้ฤกษ์สละโสดอีกคู่ หลังจากในช่วงท้ายของพิธีมีการโยนดอกไม้ของเจ้าสาวโดยมีเหล่าเพื่อนๆคนดังไปยืนรอรับกันอย่างมากมาย แต่คนที่ได้รับก็คือบอมแบมนิติ หลังได้รับวิ่งพุ่งไปยัดใส่มือนางเอกสาวโบว์ เมลดา ซึ่งก็ทำเอาฮือฮาและแซวกันทั้งงานเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ